หลามปลาเมนูของเราเนาะมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วค่ะแล้วทีนี้เรามาทำไร่ทำนามาหาอาหารที่ในป่าเนาะเราไม่มีหม้อไม่มีถ้วยไม่มีช้อนค่ะเราต้องใช้ไม้ไผ่หรือว่าไม้เฮี้ยในป่าเนาะมาทำแทนหม้อแทนถ้วยแทนช้อนค่ะทีนี้ก็เอามาหลามเป็นอาหารค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำหลามปลาหรือคะเราต้องมีน้ำพริกกระทอน้ำพริกดำแล้วก็ทีนี้ก็ต้องมีผักที่มันเป็นสมุนไพรในป่ามีตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ผักกูดผักหนามยอดเขียงแล้วก็ใบชะพูแล้วก็มีเกลือเนื้อสัตว์นี่เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นปลาอย่างเดียวเนาะเราเอาอย่างอื่นก็ได้ วิธีการปรุงเนาะ ปรุงครั้งแรกอ่ะเราต้อง เตรียมกระบอกไม้ไผ่มาก่อนเอามาตั้งไว้ก่อนเอาน้ำเทใส่กระบอกเนาะสักครึ่งกระบอก แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่ไฟเราสุมไว้อะ เอาไปตั้งไว้ทีนี้เราก็มาปรุงเลยเอาเครื่องลงไปก่อนเอาพริกดำเอาเกลืออะไรใส่ลงไปก่อนข่าตะไคร้ลงไปก่อน ทีนี้พอน้ำเดือดน้ำในกระบอกมันเดือดอ่ะ เราก็ต้องเอาผักลงไปก่อน เอาปลาใส่ทีหลัง รอสักพักนึงมันเดือดขึ้นมา เราก็ต้องเอาไม้ไปแหย่ในรูกระบอกนะในกระบอกอ่ะ ให้มันกะว่ามันจะสุกอ่ะ เราก็ต้องยกออกมาจากกองไฟเลย ก็เสร็จ ไม่ต้องรอนานถ้าอย่างนั้นมันจะเปื่อยจะยุ่ยไปหมดเลยประมาณ15 นาทีก็เสร็จแล้ว มันคือเอกลักษณ์ของพื้นบ้านเราเนาะ ตั้งแต่สมัยโบราณอ่ะ มันมีรสชาติหอมจากไม้ไผ่ไม้เฮี้ยค่ะ หอมมากเลยค่ะอร่อย มาเด้อค่ะมาชิมหลามปลาบ้านเราเด้อค่ะแซ่บจังเขาว่าหอมกระบอกไม้ไผ่กระบอกไม้เฮีย ก็อยากให้ลองมาชิมเบิ่งว่าถ้าได้ชิมแล้วติดใจมากๆเลยค่ะ เชิญมาชิมนะคะ